สวัสดีเด้อจ้าทุกๆคน วันนี้น้อยจะมาทำส้มผักเสี้ยนหรือว่าดองผักเสี้ยนจ้ะ ผักเสี้ยนที่ไปเก็บมาเมื่อวันก่อนนี่จ้ะ เอาแช่น้ำไว้มันก็ไม่ค่อยเหี่ยวเท่าไรหรอกจ้ะ เอาตรงโคนมันแช่น้ำไว้ ยังจะมาดอง2 วันแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก็ยังสดอยู่ เก็บมาไม่เยอะเท่าไรหรอกจ้ะกินคนเดียวไม่มีใครกินด้วย พอจะได้สักเก็บมาสักกำใหญ่ๆหนึ่งนั่นแหละแต่เวลาคั้นน้ำก็ออกโจกโจกแล้วมันอวบ ครั้งนี้เก็บมามีแต่ยอดอวบเวลาคั้นกินมันก็ออกมาผักเสี้ยนบ้านเองนั่นแหละจ้ะ แต่เหมือนผักเสี้ยนมันเองจะกลิ่นฉุนกว่านั่นหน่อยว่าจ้ะช้ำเลยเห็นไหมได้ที่เลยเนี่ยจ้ะใส่กล่องอันนี้ไว้ใส่กล่องคัพเปอร์แวร์เต็มพอดีเลยจ้ะกำลังพอดีเลยเนาะนี่จ้ะน้ำเต้าเข่าแค่นี้ก็พอกินแล้วกินคนเดียวเนาะนี่จ้ะเสร็จแล้ว แล้วก็นี่จ้ะผักเสี้ยนที่น้อยดอง เป็นแล้วจ้ะเป็นตั้งแต่3 คืน 2 คืนแรกแล้วจ้ะน้อยก็ไปแช่ตู้เย็นไม่ให้มันเปรี้ยวจนเกินไป ถ้ามันเป็นแล้วไปแช่ตู้เย็นมันก็จะกินได้นานนะจ๊ะมันก็จะทำแบบนี้เลยจ้ะแล้วก็นี่ผักที่น้อยไปเก็บมา มาจ้ะทุกคนมากินข้าวด้วยกัน วันนี้จะมาชวนกินผักเสี้ยนดอง ดองเองก็มือเลยจ้ะกำลังพอดีเลยไม่เค็มจนเกินไปข้างก่อนปีที่แล้วดองเค็มไปนิดนึงต้องบีบน้ำออกนี่ไม่ต้องบีบน้ำออก ก็กินได้กำลังอร่อยเลยจ้ะผักเสี้ยนดองผักเสี้ยนฝรั่งมันรสชาติเหมือนผักเสี้ยนบ้านเราเลยจ้ะแต่ถ้ามันงามๆอวบๆมันก็จะนุ่มไม่ค่อยเหนียวอร่อยอยู่จ้ะแล้วอันนี้ผักที่น้อยไปเก็บมามีคนเคยถามว่าผักนี่เก็บแล้วทำอะไรน้อยมากินอย่างนี้เลยจ้ะกินสดๆจิ้มน้ำพริกก็ได้ครั้งก่อนน้อยเอามากินกับหมี่กะทิก็อร่อยจ้ะถ้าใครชอบกินผักมันน้อยนะจะชอบรสชาติของมันเพราะว่ามันจะมีกลิ่นหอมคล้ายๆซาลารี่คล้ายๆใบตั้งโออะไรพวกนี้เลยจ้ะเนี่ยจ้ะเขาเรียกภาษาฝรั่งเขาเรียกไม้ mugwort น้อยเข้าไปดูข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตคนจีนเขาจะเรียกจินจู้ฉายนะจ๊ะเขาบอกมันมีประโยชน์มากเลยผักนี้เป็นเหมือนสมุนไพรที่มีประโยชน์เลยจ้ะน้อยกินได้จ้ะมั่นใจเพราะว่าตอนแรกน้อยไม่กล้ากินหรอกไปเก็บมาก่อนแล้วก็มาหาข้อมูลไปอ่านในไอ้นั่นมันอะรสชาติมันจะคล้ายๆถ้ามันมีกลิ่นฉุนคล้ายๆพวกกลิ่นหอมคล้ายๆพวกซาลารี่นี่ก็ใช่จ้ะแต่ลักษณะของใบมันอาจจะแตกต่างกันบ้างถ้าเกิดในภูมิประเทศที่แตกต่างกันอะไรประมาณนี้เลยจ้ะกินเลยจ้ะหิวน้ำลายแตกละ เขาบอกอ่ะเอามาต้มจืดก็อร่อยนะจ๊ะนี่น้อยยังไม่ลองทำเลย เดี๋ยวกินผักเสี้ยนดองให้ดูหน่อยไหนๆก็ดองแล้ว คือผักที่น้อยไปเก็บมาแล้วก็กินทุกอย่างเลยจ้ะ บางทีก็ข้อมูลยังไม่ค่อยแน่ใจหรอกเก็บมาเอาต้นเอาตัวมันมาหาข้อมูลด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ยจ้ะแล้วก็ค่อยกิน กินผักป่าก็อันตรายจ้ะจะกินอะไรก็หาข้อมูลดีนิดนึงจ้ะ อันนี้กินกับมือด้วยจ้ะ กินผักกินกับมือถึงจะถนัดเนาะ เอาแคบหมูมาหน่อยนึง ลูกสาวเขาแบ่งไปกินแล้วจ้ะวันนี้เขาไม่ร่วมวงด้วย ผักเสี้ยนนี่เนาะก็กิน ไปรอบสองรอบอาจารย์นี่เหลือเป็นล็อตสุดท้ายนะจ๊ะเนี่ย จะหมดแล้ว เพิ่งจะได้โอกาสทำคลิป <laughs> ช่วงนี้ก็ทำงานเยอะจ้ะก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปบ่อย <laughs> เส้นขนมจีนนี่จ้ะ ยาวยาวเหนียว จริงกินกับน้ำพริกอร่อยกว่ากับส้มตำนะจ๊ะผักเสี้ยน ตอนน้อยไม่ทำคลิปน่ะน้อยกินกับน้ำพริก <laughs> อร่อยอยู่จ้ะแต่น้ำพริกมันหมดไปแล้ว ไม่ได้ทำคลิปตอนนะ ผักดองมันก็อร่อยอยู่จ้ะแต่ว่าบางคนก็กินเยอะไม่ได้เนาะก็กินเยอะไม่ได้จ้ะ กินแล้วมันก็ไงล่ะสุขภาพไม่ค่อยดีเหมือนกันละจ้ะของหมักของดองแต่ก็ชอบกินอยู่ คือชอบกินแต่กินแล้วสุขภาพมันจะมีปัญหาด้านสุขภาพเนาะ ผักที่น้อยไปเก็บมากินได้ทั้งก้านทั้งใบเลยเขาบอกมีประโยชน์ด้วย บ่มีอะไรกินอวดมากินส้มผักเสี้ยนอวดเด้อจ้ะวันนี้ ใช้ทั้งช้อนใช้ทั้งมือเลยจ้ะ ได้ข่าวว่าพี่น้องทางเมืองไทยเราก็แย่เหมือนกันเนาะช่วงนี้ เป็นไงกันบ้างพี่น้องเอ้ยทางเมืองไทยทุกวันนี้ สถานการณ์ตอนนี้ก็อย่างนี้แหละจ้ะอะไรก็สู้ๆกันไป สถานการณ์ทุกวันนี้อะไรก็แย่เนาะก็สู้กันไปเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วอันนี้ไม่ใช่ผักป่าเด้อจ้ะอันนี้ผักกาดขาวซื้อเข้ามาเดี๋ยวจะบอกผักกาดป่าหรือเปล่าเนี่ย ไม่ <laughs> ใช่อันนี้ผักกาดขาวจ้ะ <laughs> อยู่นี่ผักก็ผักกาดขาวนี่แหละจ้ะที่หาซื้อง่ายจะมีขายตามร้านฝรั่งทั่วไปแต่ผักอื่นหายากมากเลย พอผักกาดขาวผักกะหล่ำพวกนี้จะไม่เยอะ หาง่ายอย่างอื่นก็ไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่หรอก ส้มตำเห็นสีซีดๆอย่างนี้เผ็ดด้วยจ้ะเนี่ย ใส่ทั้งช้อนใส่ทั้งมือ วันนี้มากินโชว์จริงๆเลยจ้ะพี่น้องเนี่ย <laughs> จริงผักป่าที่น้อยไปเก็บมาเนี่ยจ้ะ มันก็มีหลายแนวนะที่ว่าหลายอย่างหลายแนวด้วยจ้ะแถวอเมริกาน่ะที่น้อยน้อยอยู่อ่ะมีเยอะแต่บางอย่างน้อยก็ยังไม่เคยกินก็ยังไม่กล้ากินก็จะกินเฉพาะแต่ไหนมันที่เราเคยเก็บมากินแล้วเนาะ นี่จ้ะวันนี้เนาะก็คงต้องลากันแค่นี้เลยจ้ะก็มากินผักเสี้ยนที่ดองไว้ ตั้งหลายวันแล้วจ้ะมากินโชว์ <laughs> แล้วก็ผักที่เราไปเก็บมาจากป่าเนี่ยจ้ะเพราะว่ามีคนถามว่าผักเอามาทำอะไรน้อยมากินอย่างนี้เลยจ้ะกินสดๆยังไม่เคยทำอย่างอื่นกิน มาแก้มกับส้มตำมั่งกับขนมจีนมั่งอะไรอย่างเงี้ยจ้ะแล้วก็น้ำพริกกินกับน้ำพริก แล้วก็จะลากันแค่นี้เลยจ้ะวันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีปลอดภัยจากโควิด-19 กันทุกคนเด้อจ้า สวัสดีจ้า